สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาที่ฟิตวิลเลจอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันเวลา แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ที่นี่นะคะมีหลายโซน ไม่ว่าจะเป็นโซนสัตว์เลี้ยง โซนของกิน และตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนสัตว์กันแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับโซนสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะมีปลาหลากหลายชนิดขาย มีทั้งอุปกรณ์เลี้ยงปลาต่างๆ แล้วก็อีกโซนที่น่าสนใจ ก็จะเป็นโซนน้องหมา น้องแมว กระต่ายแฮมสเตอร์ นก และก็สัตว์แปลกๆค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซนของกินกันแล้วนะคะ ซึ่งของกินตอนเนี้ย คือแบบเยอะมาก อร่อยมาก แล้วก็ หลากหลายมากค่ะ ก็ไปดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้างที่น่ากิน ตามกันมาได้เลยค่ะ
ราดเลยนะครับเนี่ย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาทัวร์ที่ฟิตวิลเลจสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ